สวัสดีค่ะ พบกับจอยอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กันที่โชว์รูม BMW Used Car สาขาลาดพร้าวค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาไปชมกับเจ้า BMW X5 3.0d คันนี้โฉม E70 ค่ะ หลายท่านนะคะตามหากันบ่อยๆ มากเลยค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมเลยค่ะ ไม่ได้มาบ่อยๆ มีคันเดียว และสวยมากๆเลยค่ะ
You won't,
รถคันนี้นะคะ ตอนออกป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านค่ะ แต่วันนี้นะคะเราขายเพียงแค่ 1,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ได้คันนี้ในราคา 1,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ารถจริงนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะ เจ้าของนะคะใช้งานถนอมค่ะ เป็นเจ้าของลำดับเดียวนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 ก็คือใช้งานตกปีละไม่ถึง 10,000 เท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากให้รีบติดต่อเข้ามาด่วนนิดนึงค่ะ ติดต่อนะคะ 0875917711 นะคะ ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ เลือกรถที่ใช่ และไว้วางใจให้จอยดูแลนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
See, but you let me see, you won't let me be.